อ่าข้อที่ สิบห้า นะครับ ข้อนี้บอกว่าไดโนเสาร์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในยุคไทรแอสซิกนะครับ ยุคจูราสสิกและยุคครีเทเชียสนะครับ เขาบอกว่าข้อใดคือชนิดของซากดึกดำบรรพ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั้นหินไดโนเสาร์ที่เคยเดินผ่านนะครับ ตรงนี้บอกว่ามีลักษณะรูปพิมพ์รอยพิมพ์นะครับ รูปพิมพ์รอยพิมพ์ แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์นะครับ อ่าเขาบอกว่าซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นได้จากไดโนเสาร์ที่เดินผ่านนะครับ ก็คือเดินผ่านแล้วแล้วก็กดให้เป็นรอยลักษณะแบบนี้นะครับอ่าทีนี้การเดินผ่านแล้วก็ทำให้เป็นรอยแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีผลนะครับ ส่งผลให้เกิดเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่ารอยพิมพ์ได้นะครับ เนื่องจากรอยพิมพ์เนี่ยจะเป็นรอยที่ไดโนเสาร์เดินผ่านแล้วก็มีตะกอนไปทับถมเอาไว้นะครับอ่าหรือจริงๆแล้วพวกรอยพิมพ์เนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือสิ่งมีชีวิตตายลง แล้วก็มีตะกอนเนี่ยไปทับถมเอาไว้ทำให้มันเป็นร่องรอยลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ได้ตายลงนะครับ เสร็จปุ๊บเมื่อซากของสิ่งมีชีวิตนั้นได้เน่าเปื่อยหรือว่าโดนพัดพาไปมันก็จะเหลือแต่รอยใช่ไหมครับ แล้วมีตะกอนไปทับถมใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลายเป็นในส่วนของที่เรียกว่ารูปพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นได้ดังนั้นการที่ไดโนเสาร์เดินผ่านถ้าข้อนี้นะที่มีให้เลือกเนี่ยที่ถูกที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นเกิดได้ทั้งรูปพิมพ์แล้วก็รอยพิมพ์นะครับ ตามข้อมูลที่ครูได้ไปหามานะครับ แต่ก็มีคำศัพท์อีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของคำว่าร่องรอยนะครับ หรือว่าแท็กฟอสซิลนะครับ เขาบอกว่าเป็นร่องรอยที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ เช่น รอยคืบคลาน รอยตีนนะครับ กลายเป็นหินในระยะเวลาต่อมานะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับชั้นหินที่ไดโนเสาร์เคยเดินผ่านเหมือนกันนะ อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแท็กฟอสซิลหรือร่องรอยได้เหมือนกันนะครับ แต่บังเอิญในนี้ไม่มีตัวเลือกให้เลือกนะครับ ดังนั้นตัวเลือกที่น่าจะถูกที่สุดก็น่าจะเป็นข้อที่สามนะครับ ที่ได้เฉลยเอาไว้นะครับสำหรับข้อนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะครับ